สำหรับคลิปวิดีโอนี้ปองก็ทำขึ้นมาเพื่อ ตอบปัญหา คุณป้าท่านหนึ่งที่ถามปองเข้ามานะคะสำหรับเอ่อ เอ่อการเปิดสร้างรายได้ของ YouTube นะคะว่า เปิดตรงไหนนะคะ การเปิดสร้างรายได้ของ YouTube ก็สามารถเปิดได้สองทางนะคะ ทาง หนึ่งเป็นทางที่ง่ายและสะดวกก็คือทาง YouTube Studio หรือว่า วาย ที Studio ตรงฟันเฟืองตรงนี้นะคะ ก็ให้เรากดเข้ามาที่ตรง YouTube Studio นะคะ แล้วก็ไปที่วิดีโอที่เราต้องการเปิดสร้างรายได้นะคะ อย่างเช่นยกตัวอย่างวิดีโอนี้นะคะ ที่ปองอัปโหลดเสร็จแล้วนะคะ ปองก็จะทำการเปิด สวิตช์สร้างรายได้ก็ให้ไปที่ตรงนี้เลยนะคะ เหมือนเดิมค่ะติ๊กตรงปากกาข้างบนนะคะ แล้วก็ให้มาตรงนี้นะคะ ตรงตัว S มันจะเขียนว่าปิดอยู่แล้วก็แค่ติ๊กเปิดตรงนี้นะคะ แล้วก็ติ๊กเปิดนะคะ นี่ หลังจากนั้นก็ให้เรามาเลือกนะคะว่า เราจะให้โฆษณาแบบไหนนะคะ ติ๊กลงไปทั้งหมดเลยอย่างนี้นะคะ นี่และก็กดเอ่อกด back ออกไปเฉยๆนะคะ ไม่ต้องทำอะไรนะคะ แค่นี้ก็เป็นการเปิดสร้างรายได้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่แล้วก็บันทึกแค่นี้นะคะ แล้วก็ทำการเปิดสร้างรายได้ให้กับคลิปวิดีโอของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ และนี่นะคะถ้าถ้าสมมุติว่า เอ่อวิดีโอที่มีความยาวเกิน แปด นาทีขึ้นไปนะคะ เราจะสามารถเลือก นี่นะคะ โฆษณาก็โฆษณาทับซ้อนการ์ดผู้สนับสนุนเลยก็ติ๊กไปให้หมดเลยนะคะ และตำแหน่งโฆษณาตรงนี้นะคะ เราสามารถเลือกได้ด้วยว่าให้เข้าตรงไหนนะคะ ก็จะมี ก่อนวิดีโอเริ่ม หลังวิดีโอจบหรือ ระหว่างวิดีโอนี้ก็ได้นะคะ เราสามารถติ๊กได้หมดนะคะ หลังจากนั้นเราก็แค่กด back ออกไปแล้วก็ทำการบันทึกนะคะ นี่นะคะก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับมือใหม่คนที่ต้องการเปิดสร้างรายได้ปองแนะนำให้เปิดใน วาย ที Studio จะง่ายกว่าเปิดผ่านหลังบ้าน แดชบอร์ดนะคะ เพราะตรงนี้เราสามารถเลือกว่าจะให้โฆษณาเข้าตรงไหนและโฆษณาแบบไหนนะคะ แต่ตรงหลังบ้านไม่สามารถเลือกได้นะคะ และนี่ก็เป็นการเปิดสร้างรายได้แบบ ง่ายๆ ปองหวังว่า คุณป้าจะเข้าใจนะคะ ถ้าไม่เข้าใจยังไงก็สามารถสอบถามปองเพิ่มเติมได้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ